เลยพลึบเลย
สวัสดีครับบองโปนคุปเนียเลยครับ
ผมผักคนละเต็มเลยอ่ะ
วันนี้มาปาร์ตี้ ย่างย่างหมูกินครับ
ไม่ใช่ปาร์ตี้ผมเรียกว่าปาร์ตี้
ใส่เยอะไหม
เรียกว่าอะไร
แช่มใส่ดิ
โอ้ยจะกระโดด
เอากระโดด
อ่าหมูครับ
ลูก
เต็มเลย ฮะ
ลองลองได้เหรอ
เน่เน่บางดวง
เอาลงเสื้อ
เอาไปเทดิ ร้านด้วย
น้ำไหม้หมดแล้วครับ
ต้มได้อีกรอบเดียว มันดำมั้งวะ
ไฟร้อนๆครับ
ใส่เอาเยอะไง เข้มเลย อย่าครับ
ยีเรียนยิ่งเลย ล้างเลย
แต่สีไม่ได้กินได้วะเข้มเกินเลย
ลูกใครจ่อ
โอ้ย
ถามไปถามถามไปหาพ่อดิลูกใคร ลูกใครอย่างงี้
ตรงเลย
เอาถามพ่อแล้ว
น้องมาดูการ์ตูน